เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้วคำพูดที่ไม่มีจริงได้ยินอีกแล้วไปแล้วว่าทนทำไมรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้อะไรเขาตามเพราะเสียได้เรื่องที่ผ่านมาเพื่ออะไรกูทำทุกอย่างไปเพื่ออะไรมีกูก็พออยู่แล้วแต่เสือกต่อแย่กับสาวได้กูก็ไม่มีมันแต่คุณดันขายฝันงั้นไปละกันตัวกูไม่อยากจะพัวพันทุกคนที่ฟังนั่งพันลำน้องออมก็ทำกูว่าพี่น้ำโอเคไหมพี่ตอบดังๆไปเลยวันนี้ใคร เอ็มเจยังไว้นะ กูยิ้มให้น้องไม่พูดซ้ำซ้อนแบบนี้โอเคใช่พี่ชายกูไลน์มาว่าแกจะเอายังไงกูพูดได้แค่ว่ากิวปล่อยเวลามันพาไปถ้าคนมันจริงใจยังไงมันก็ไม่มีใครแต่แม่งไม่ใช่ละเขาทำแบบตั้งใจโอ้ยยมมาบาลช่วยหนูด้วยส่งใครมาช่วยแต่โคตรเฮงซวยไอ้นิวแม่งโทรมามึงเศร้าเยี่ยอะไรกูโดนเล่นอีกแล้วเขาแม่งไม่จริงใจ ตาอีแบงแม่งลุกเป็นไฟกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าแม่งไม่ใช่ถ้ามึงไม่ไหวก็เดินออกไป ไอชิบหาย อ้าวไอ้นัดมันแชทมาอีโง่มึงโง่จริงๆก็ไปให้เขาโยนทิ้งความเป็นสมิงมึงหายไปไหน กูทิ้งร่างนั้นไปแล้วอะ เอาเจนเน่ว่ายังไงนี่มึงทำไมไม่รักตัวเองบ้างเลยอีจันไลจันไล กูผิดเหรอวะเนี่ย เออกูขอโทษกูพอแล้วกูปลงแล้วกูเหนื่อยแล้วอยากกินมันแก้ว